สวัสดีทุกคนสวัสดีตอนเสาวเนาะวันนี้พบกับสลนทาอีกแล้ววันนี้สัดาซิมาคนมั่นทุกคนเนาะราวาวานนี่เขาลุกมั่นเป็นทีเดียบลอยเนาะตอนนี้เขากำลังจะทำการคนมั่นเนาะคนขึ้นรถก๊อกกันเองทุกคนเขากับซิมาีิยังเขาเอนมาปั่นมาคนมั่นเนาะโอเคตอนนี้เขาก็เริ่มกันเลยทุกคนบรรยากาศตอนนี้ก็เย็นแน่จักหน่อยทุกคนเพราะว่าเขาอยู่ที่เชิงทูเนาะโอเคไปกันเลย เฮ้ยเด้ๆมันใหญ่ๆยาวๆหมดเหลยองานมันนี่กีประมาณนี้นะ

ตอนนี้เขาก็ค้นบ้านในขั้นหนึ่งเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็หลักสีอยู่รถ <laughs> ต่อไปก็คือโยนมันลงจากบทบรรยากาศสดชื่นมากเอารงเลยนะเรเียมหนึ่งสองสามมันเล่ยหรอ

ทุกคนตอนนี้เฮากำเอามันลงจากรถเป็นทีเรียบร้อยเน,ะนเาะเดียวเฮาบไสิไปคนหอบสองมอนีสิได้ซิพาขันรถทุกคนคันว่ารดยเลยเฮามาดูนกันเลยว่าตอนขายสิได้จากหลานมาซัตยไปอในวันอะไรที่าขาคันรถสิได้เหรอ กบจะมีแดดในน้อยเลยไม่ห้าสิคนยางเดียวุกคน,นนอกคนเดียวจงตัดอกีอนนนอกนรั เ็สามสิบกิโมตัดน้ำลวก็สิลโลพันโกตัวน้องแต่เอาเทียมตัดอย่างเดียวราลุนมาม Nào, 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 Thưa subscribe cho bò nhảy nó Gõ Để เอ,เอาอีกเนาะนะครับตัดเดร์ทุกคนบรรยากาศคต่ดีเลยตอนนี้ไปอาอนา যাওঁ <laughs> โอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้สลากกสิลงเวียกหอบแรงทุกคนตอนนี้ก็ประมาณสามโมงปลายทุกคนสลากําลังสิลงเวียกเนาะแต่ว่าเจ้ายังสิคนคือเกาแต่สลาสิเปียนอาซีใไม่เนาะสีไปตัดมันไปกันเลยนี่น,นี่เป็นสีมือตอนเช้ามือขาดเนะี่ยเปียนอาซีใหม่ทุกคนเลยมาตัดมันออกจากเ่าเนาะ คนงานตอนเสารทุกคนแบบหนิวขาดโอ้ยง่ายแท้ลูอยางผงานเก่าคนเดียวตะดินร์เพชทยากเขาจะพ่ออาอ้บุญหรอชอบชอบไหมเนบ่เออลายแท้

និយាយហាយកាពបញ៉ៃកុំលាទៀតបើតាមនឹងកាច់មួយហើយកាច់នឹងញ៉ែធនយនកំនាន់នេះគាត់ជយនក ्वा បញ៉ៃយឺមយឺកាច់ញ៉ែយឺអត់ពីញ៉ែអូយ เยเ๊กเยกกนนะปิดหน้าเลยทุกคนจ้าตอนนี้เ่ากับตัดมันหด้ยซัมนี้แล้วเนาะหลายลายเติมนีเฮายจักคันรดเจ็ดคันรดทุกคนยังอีสองคันแล้วทุกคนเนาะตอนนี้เฮากับเมกะิดตัดมันแล้วทุกคนเนาะ พอก็ต้องใส่กับคนมันมาจากกุ่มกวกสมุนก็นั่งอยู่นี่แหละนั่งตัดฟันโอนี่เนาะอากาศก็ดีดีทุกคนบอเดตมนาหวัดส,สันท่ายาวจะสบันในตอนนี้นนนนเขาลองใส่กับพ่อมาเขาจะเอา Thank you. <laughs> พอมนิดนึ่งจะคา <c oughs> เป็นแม ล้วทุกคนจ้าตอนนี้ตลาดกาพักวิยียาพักงานนาอเพราะว่าตอนนี้กหาวงไฟแล้วเขากะพักวิญกเลยเนาอเขาก็สีเมื่อเพื่อนเมื่อสองทุกคนเมืเอ่อเห็ุกิจณตการณ้นาอตอนนี้อากาศก็ขํามมือคําแล้วบรรยากาศโคตรดีทุกคนตอนนี้อากาศหนาวหนาวทุกคนเลยเดี๋ยวหอนสีพาทุกคนเมื่อเลยนาะ โอเคเ้วทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้สาระคุณทุกรจบคลิปไหว้ำนีเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดซับกระต่ายให้สาระกเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาระใหดคลิปต่อไปเนาะแต่ว,ว่าวันนี้ก็สิุกคนตัวไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย